ยังอยู่คลิปนี้อยู่ครับนี่ อันนี้เศษต้นสำสา
จงบุ่มหลังไว้นะครับ จงไว้แค่ไว้นะ เกียร์กันมาเลย
นี่แน่ ดุมมัน
แค่เดี๋ยวเกียร์กันมา
ดูดุมหน้าได้อยู่ติ แก้วเย็นติ
ดุมหน้าได้อยู่ ดุมหน้านี่ไว้ในแจกนี่
ดีอยู่ครับ ไม่เสียชีวิตคนเดียวนะ เบื้องต้น
ดุมหน้าซอกก็ต้องหัวก็ตัด ตัดหัว
คือเปียกๆ วะ
ซอยมาเลย หลังตรงแค่เลย
ลากออกมาตำรวจตบมือสวดรถ
โอ้ เขาอยากให้เอาไปเนาะ เขาโทรมาเกี่ยวหน้าอยู่
เขาอยากออกไปไล่มันไกลดินเลย
อ้าว บาดนี้ตอนแรกนี่ล่ะเด้อ เอา เอา
พี่ อันเจ็ดเกียร์พี่
เฮ้ย ยังนี่ เฮ้ย แม่นบ่นี่ ฮะ โอ้ บ่แม่นดอกนี่ โลมิเนียมดอกนี่ อันนี้อะไรนี่ โอ้ แอร์แบ็ก ตัวนี้แอร์แบ็กพวงมาลัย
ส้นต้นไม้เด้เนาะ
ต้นสำสาแล้วนี่เด้ เปิดประตูได้บ่คัน เอา หาเบิ่งของทองไหม ประสาททองเพิ่นมีอยู่เด้
บ่มีดอก
เออ ทองมันใส่อยู่ มันละลายไหม
ผู้ซอยเด้
ฮะ
ผู้ซอยเด้
ผู้ซอยหยัง
ผู้ซอย
พยาบาล
บ่ ผู้ซอยนั่นน่ะ ผู้ซอยนั่นน่ะแม่
ผู้ซอยพยาบาล
แม่น
มันเมาเหล้าบ่พ่อ นี่ตัวนี้เป็นไอ้นี่นะ นี่เป็นกล่อง CPU พังหมดเลย เนี่ยกล่อง CPU ตัวนี้นะฮะ อันนี้คือเป็นอันนั้นแอร์ มันเข้ามาข้างในหมดเลยนะ เนี่ยเป็นแอร์ เป็นไอ้แผงแอร์หม้อน้ำนะครับ เข้ามาได้ไงนะ ดู มันดันเข้ามาแบบ มันบ่ตีลังกาคือคาจุลูเลยบ่นี่วะ
ซบไปเขาว่า
ซอบก็บึ้มเลยบ่
ซบปุ๊บแล้วก็เข้าเดียวแล้วก็ไฟลุกบึ้บเลย มันโซล่าเลย มันขึ้น มันขึ้น มันขึ้น
โอ้ย โซล่าอย่างไรรถอันนี้ โอ้ ทองแดง
อยู่คาที่เลยมันวะ
ฮะ
อยู่คาที่เลย
โอ้ย บ่มีไผกล้าเข้าไปดอกนี่ เด้อ บอกเลขนี่เด้อ เลขมันอั้นสิออกตัวใด เออ มาเข้าฝันตาซาดเด้อ อย่ามาเข้าฝันผมเด้อ <laughs> เข้าฝันมานายโฟก็ได้
เราเห็นที่แรกนี่ มาที่แรกเห็นเลยนี่ ธูปก็ดอกไม้อยู่นี่ เรียบร้อยว่ะ
โทรบอกน้าแล้ว
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เป็นโลเลยเนี่ยน่ะ อันนี้หม้อพักน้ำเนี่ย เฮ้ย บ่แม่นหม้อพักเลย เครื่องตัวนี้
เครื่องคักๆ อยู่แล้วนี่
ไอ้เครื่องนั่นเนี่ย
เครื่องวีออสนี่
เขาวีออสเฮ็บหมาอะไรเนี่ยเขาเอิ้น ไม่ เนี่ย เครื่อง เออ ดึงออกมาดูหน่อย ดึงออกมาเลย เออ มันหลุดแล้วนะ ดึงออกมาเลยนะ เนี่ย เฟรมหน้ามันป๊าด เอา ใครถูกหวยบ้าง หาตามรถคันนี้แหละ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้ว ไดชาร์จ คือไหม
แผงแอร์จนเปื่อยได้ไหม
โอ้ย แผงแอร์เปื่อยหมดนะ ดอกพวกเกียร์พวกนั้น พวกเกลือพวกหยังพวกเหรอ โอ้ เปิดได้ส่วนหมดตัวนี้ อ่ะ ดึงไว้นั่นนะ หน้าคนมึงนะ เผื่อมีกระดูกจะได้เอาไปโรงพยาบาล เอาไปไอ้นั่น เอาไปไว้อยู่ อย่างก็เออ อย่างก็เอาไว้วัดไว้ว่าดิ ได้อยู่ในไฟฟ้านี่ ลานมันได้อยู่ในพอ เนี่ย เก็บไว้ดีๆ ลานไฟฟ้า มันข้างในมันสิเป็นลานอยู่ พวกเนี้ย ถึงกระจกมันแตกมันก็ได้ขายลานขายอย่างนี้เลย เนี่ย พวกนี้ ซากเกียร์ คอสปริง อันนี้อะไรเนี่ย เกียร์มั้ง
โอ้ย เครื่องมัน
เกียร์
เกียร์บ่ เกียร์แตก เกียร์เสียเลย
โอ้ พวงมาลัยตา เอาไหม
ป๊าด แหลกพวงมาลัยบ่ตัน
คู่มือรถ ไม่ คู่มือรถอยู่ทางพี้ อยู่ข้างหลังเลยวะ ไม่ แบตเตอรี่ อันนี้อะไรเนี่ย เอ๊ะ ปีกผีเสื้อ รองเท้า ว่ามันขามันอยู่นี่บ่นี่ โอ้ย